สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานค่อนข้างดีมาก ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ ขายของออนไลน์ โลจิสติก การขนส่งเดินทาง หรืองานเกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ขอให้คุณโฟกัสการทำงานให้ดีนะคะ ให้ทำงานอย่างมุ่งมั่นให้เต็มที่ คิดวิเคราะห์ หาหนทางพัฒนางานให้ดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ดวงการเงินตกตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี มีความฝืดเคือง มีความยากลำบากในการจัดการ เงินก้อนอะไรที่เราหวังไว้ มันไม่ได้ เช่น วันนี้ไปทวงหนี้ใครก็ไม่ได้ ไปกู้เงินก็มีโอกาสยากที่จะผ่าน เตรียมตัวรับความผิดหวังด้านการเงินไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณต้องการจะลงทุนอะไรในตอนนี้ ขอให้ระงับไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการลงทุนค่ะ ความรักคนมีคู่ ความรักถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา รักและเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ส่วนใครที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ประคับประคอง และสามารถผ่านปัญหาไปได้ค่ะ หรือว่าใครอยากมีบุตร ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะได้สมาชิกใหม่เพิ่ม หรือมีข่าวดี หรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับครอบครัว หรือคนที่คุณรัก ความรักคนโสด ระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้ว เช็คดูดีๆนะคะ ส่วนใครที่อยากมีแฟน เขาบอกว่าลองให้ผู้ใหญ่หรือคนในบ้านช่วยหาคู่ให้ก็ได้นะคะ สุขภาพ ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ ถ้าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะเป็นในเรื่องของอาการปวดแขน ปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไปในการทำงาน คุณก็ต้องลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ โชคลาภ ถือว่าค่อนข้างดีค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขห้าและเลขสอง หรือถ้ามีเลขอะไรอยู่ในใจ คุณก็สามารถโฟกัสให้ความสำคัญกับเลขนั้นไปได้เลยนะคะ